ลูกค้าที่ถามเข้ามาเรื่องการเก็บรักษาแป้งที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นแป้งทำขนมไทยากินะครับ แป้งทำไทยากิ ผสมเสร็จแล้วเนี่ย ใส่ขวดแบบนี้ไว้นะครับ แช่เย็นไว้ได้ 1-2 วันอยู่นะครับ แต่ถ้ายังไม่ผสมนะนี่เป็นถุงแบบนี้นะครับ ถุงแกะมาใช้แล้วอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ โดยการเก็บก็คือมัดถุงให้สนิทนะครับ แป้ง ที่ผมเอามาใช้เนี่ย ทำไทยากินะ แต่ว่าผมมาทำเป็นไส้กรอกนี่ไส้กรอกแบบนี้นะครับ คำแนะนำนะครับของผมเนี่ยก็คือ เวลาเราผสมแป้ง ใหม่ๆเนี่ยเรามาทำขนมเนี่ย ขนมมันจะมีความฟูนะดูไป เนื้อขนมเนี่ย เนื้อแป้งเนี่ยมันจะมีความขาวฟูนะครับ สวยนะ แล้วก็ทานอร่อยด้วยนะครับ แต่ถ้าแป้งที่เราเก็บ จนนานๆไปเนี่ย สีของแป้งเนี่ย สีในแป้งเนี่ยมันจะคล้ำขึ้นนะครับ แล้วทีนี้พอ เอามาทำขนมเนี่ย ความฟูมันก็จะไม่ค่อยขึ้นฟูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผงฟูมันตายนะ ภาษาผมจะว่าผงฟูมันตายนะครับ แป้งมันจะออกสีคล้ำๆแล้วนะครับ เอามาทำขนมเนี่ย มันก็จะไม่ฟูแบบเต็ม 100% นะฮะ มันจะมีแบบเป็นไตบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานนะครับพี่ๆผมแนะนำให้แบ่งมาใช้นะ นี่แบ่งใช้ทีละ250กรัม500กรัมนะครับ หรือ ถ้าทำไปขายนะครับทำไปขายเนี่ย ก็อาจจะผสมทีละ1กิโล อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าแป้งที่ผมผลิตเนี่ย พวกเนี้ยผมลองผสมด้วยมือเนี่ย มันก็ผสมไม่ยากนะครับ1กิโลเนี่ยผสมด้วยมือผสมได้นะครับ ใช้ตะกร้อมือแล้วก็ชาม1ใบแค่นั้นนะครับ แล้วก็แป้งนะครับ1กิโลทำขนมแบบเนี้ยนะ ได้ประมาณ30ถึง35ชิ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งวาฟเฟิลหรือแป้งไทยากินะฮะ จะได้ประมาณเนี้ย30ถึง35ชิ้นนะครับ บางคนใช้ไส้กรอกเล็กนะ ขนมเนี่ยมันก็จะได้จำนวนน้อยลงนะครับ บางคนใช้ไส้กรอกที่ลูกใหญ่เต็มพิมพ์หน่อย ก็จะใช้แป้งน้อยหน่อย อาจจะได้ถึง40ชิ้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับการเลือกวัตถุดิบด้วยนะครับสำหรับจำนวนชิ้น แต่มาตรฐานก็คือ30ถึง35ชิ้นนะครับ ประมาณนี้ นะขายชิ้นละ15บาทนะ แล้วก็แล้วแต่ทำเลด้วยนะครับ ตลาดนัดอาจจะ15บาทได้ แต่ถ้าแบบขึ้นห้างอะไรเงี้ยก็อาจจะ25 35อะไรเงี้ยครับ หรือจะอยู่ในคาเฟ่เนี่ยอาจจะขายแพงได้นะครับ แต่ถ้าขายง่ายๆก็15 บาทนะ เพราะว่าไส้กรอกลูกหนึ่งเนี่ย ต้นทุนก็อยู่ประมาณ5 บาทแล้วแหละ แต่ว่าถ้าซื้อที่แมคโครเนี่ย ประมาณ3 บาท 4 บาท ก็ยังเห็นอยู่แต่มันจะเป็นลูกเล็กนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้ลูกที่มันไซส์กิโลหนึ่งได้ประมาณ50 ลูกนะมั้ง มันจะตกลูกละ2 บาทกว่าๆนะครับ ที่ตลาดก็มี โอเคครับทุกคนสำหรับการเรื่องของการเก็บแป้งก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ ยิ่งเก็บนานคุณภาพของแป้งมันก็จะด้อยลงนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะทำผมถึงมาผสมนะครับ เพราะว่าใช้เวลาผสมไม่ถึง5 นาทีนะแป้งที่ผมทำไว้เนี่ย ง่ายครับผสมง่ายขายก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ การเตรียมตัวการอะไรเงี้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ลากันไว้แค่นี้นะครับ ความรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน